ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับ MetaTrader เรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องมือที่ทำให้การเทรดเป็นเรื่องง่าย ความสำคัญของ MetaTrader สวัสดี วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเครื่องมือที่สำคัญที่นักลงทุนหลายๆ คนใช้ MetaTrader หรือ MetaTrader เป็นแพลตฟอร์มที่มีความยืดหยุ่นสูง ทำให้การเทรดเป็นเรื่องง่ายและสะดวกมากขึ้น มันไม่เพียงแต่ช่วยให้คุณดูแลพอร์ตการลงทุนของคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ยังมีเครื่องมือการวิเคราะห์ที่ทันสมัยกราฟที่ชัดเจนและหลายอย่างอีกมาก การเรียนรู้และการเตรียมตัวในโลก MetaTrader MetaTrader เป็นไม่เพียงแค่แพลตฟอร์มการเทรด มันยังเป็นสถานที่ที่นักเทรดสามารถเรียนรู้และพัฒนาทักษะการเทรดของตนได้อีกด้วย ทั้งนี้การทำความเข้าใจถึงฟังก์ชันต่างๆ และการใช้เครื่องมือที่ MetaTrader มีให้เป็นสำคัญ มาร่วมสำรวจโลกของ MetaTrader และรู้จักกับเครื่องมือที่จะช่วยให้การเทรดของคุณเติบโตไปในทิศทางที่ถูกต้อง ถ้าคุณต้องการความยืดหยุ่นและเครื่องมือที่ทันสมัยในการเทรด MetaTrader คือคำตอบ